ทำเป็นแล้ว
จ๊ะเอ๋
ได้ทำเป็นแล้วเอามา
จ๊ะเอ๋อุ้ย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 จุ๊บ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 
แม่นี่น้องเพชรนี่นั่น
จุ๊บหน่อย
พ่อใครอะลูกคุยก่อน
คิดถึง
ป๊าป๊า
ครับ
เดี๋ยวนะหาเสียงพ่อก่อน
ครับได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมพนาพ่อวะ
ได้ยินไหม
อุ้ยได้ยินแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ญาติกัน
ทุบโทรศัพท์พ่อ
น้องพลอย น้องพลอย จ้า
จ้า
มัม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 
ว่าบอกพ่อว่ามัดผมสวยไหมบอกพ่อดูสิหนูไม่ต้องแกะนะหนูไม่ต้องแกะ
สวยที่สุดในโลกเลยไหนใครร้องเรียกป๊าป๊าเมื่อเช้านี่
นั่น
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เอามุเจ้าน้ำตาบ่ออกให้ลูกไปมุเจ้าเพิ่งเอารถ
เอ้ยหัวจุ่มกันแล้วบัดนี้ พ่อไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าเลยถอยออกนิดนึงไม่ต้องหยุด
ไปออกนิดนึงแบบบังกล้องเลยสองคน
เป็น
ไม่ต้องแก้นะให้พ่อดูด้วยนะให้พ่อดูด้วย
สวยจังเลยจ้า ครับ พ่อ เขาประชุมเสร็จมันทีนี้พ่อกลัวไม่ทันเครื่องก็เลยได้มารอเครื่อง
เห็นไหม
ว่าจะแวะไปอยู่มันกลัวมาไม่ทันเครื่องเขาประชุมเสร็จเกือบ4 โมง เพิ่งมาถึงสนามบิน
พ่อ มาถึงสนามบินอย่าพึ่งอย่ามาแตะโอ้ย เนาะ ใหญ่แฮง เอามาลูกมานั่งนี่นั่งไกลๆนั่งคุยกับพ่อไกลๆ
นั่งครับ ครับ
ผู้นึงแบบผู้นึงเข่ากันเจ้า
ครับ ครับ
คิดถึงไหมอ่ะสิ
คิดถึงไหมคะคิดถึงมากเลย คิดถึงมากเลยเดี๋ยววันที่31พ่อกลับเช้า31พ่ออุ้ย
ไว้กอดกอดพ่อ
เดี๋ยว กอดกอดครับ
กอด
กอดโอ้ยเดี๋ยววันที่30เดี๋ยววันที่31พ่อกลับเช้านะครับ กลับเช้าจะไปอยู่ด้วยนะครับ
นั่นเดี๋ยวพ่อจะมาอยู่พ่อจะมาแล้ว
พ่อจะกลับเช้าไปอยู่ด้วยนะครับ เอาไป <laughs> มัดคือมัดได้เหรอแม่
เอายังว่า นางแม่นางเฮ็ดนี่
31พ่อจะกลับ
อ๋อเพิ่นผู้นั้นปวดฉี่เพิ่นผู้พ้อยนั่นไปบอกว่าฉี่ฉี่
เพชร
ผู้นี้เรียบร้อยแล้ว
น้องเพชร น้องเพชร
อุ้ยน้องเพชรพ่อเรียกลูกพ่อเรียก เออน่ะ เออน่ะหวัดดีจ้าพ่อยังหวัดดีจ้ายังจ้าสวยยังลูก
ดีจ้า
จ้าสวยพ่อยังดีใจร้ายจนลืม
จุ๊บแล้วแต่ไม่จ้าเลย
นั่น no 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 เอาจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้าสวย จ้าสวยก่อน
จ้า อยู่กับคุณยายก่อนนะคะ
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายมานะ
อยู่กับคุณยายก่อนนะคะ <laughs> มื้อเช้าอาร์ตส่งอันคลิปนั้นมาน้ำตาสิออก
เออ อันฮ้องต้องโดนเอาดินั่น แม่จังค่อยมาอัดเอาโทรศัพท์ถ่ายเอา ป๊าป๊า ป๊าป๊าจับโทรศัพท์ยายหนู จับโทรศัพท์ยายหนูไว้
โอ้ย
ได้ว่าเอา จะได้โตนซากแท้ ที่มันคือฮอดพ่อแต่ใดบ่คือฮอดแม่ แม่เพิ่นโทรมาแล้ว ก่อนตอนสินอนหั่นน่ะ
ครับ น้องพลอยไปไหน พลอยไปไหน
เป็นกระเป๋า มาหาพ่อก่อนเนี่ยหนู
พลอยมา